วันนี้มีร้านมาแนะนำนะสำหรับใครที่อยากเติมของดีๆนะ KIVSHOPx เลยนะ ร้านรับเติม Robux rate สุดคุ้มและรับกดเพชร All Star อีกด้วยบอกเลย rate โคตรคุ้มนะ และรับกดของในเกมอีกมากมายและที่สำคัญมีเว็บเติม Robux ด้วยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ โอเคนะครับนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือมาอยู่ Minecraft นะ part ที่สองเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึงโผล่มาดิโผล่มาดิไอ้โผล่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 มาดิ
<chuckles>
ไอ้มึงเอาเหล็กมาจากไหนอะ
ก็ฟาร์มไง
คือห่างจาก part แรกนะครับไม่ถึงยี่สิบนาทีกูบอกเลยมันไปนั่งฟาร์มนะครับนะโหสุดยอดเลยมันนี่แล้วนี่ก็เป็นฟาร์มข้าวเล็กน้อยนะครับซึ่งมาเป็นอาหารให้กับเรานะแล้วก็นี่ก็เป็นข้าวงูเนื้อกลมเนื้อแกะที่ขอขอก้อยดิขอก้อยดิขอขอ
ได้เดี๋ยว
เอ้ยขอขอก้อยขอก้อยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
ครับแป๊บนึง
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปลงเหมืองนะครับนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็ของตัดไม้มาพอสมควรเลยนะซินนะไม้น่ะเฮ้ยซินพี่ให้อาหารพี่ให้อาหารอาหารอ่ะกินกินกินจะได้โตกินกินกินอาหารเนี่ยอาหารพิเศษเฮ้ยกินก็ดีอาหารเนี่ยเฮ้ยมึงปฏิเสธพี่ได้ไงวะ
มีละ
กินดิ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าเอาไปไหนดีวะเอาเอาเอาเอ้ยเอาไปกินเองเนี่ยนะกูเพื่อเพื่อเพื่อหิวเพื่อหิวอาหารฉุกเฉิน ไหนอยากได้กออยากได้กอมั่งอะโอ้โหมึงต้องมาโกงเปิดมาตะเผามีแต่ปลาเออเออซีนใส่เทค
แตงอ่ะ
ไปนึงไปนึงพี่ครับมีโคเหรอครับก่อน
ที่ขุด
เอ้ยที่ขุดโอ้ thank you เว้ยบีโลเฮ้ยโลเฮ้ยโลไม่โลมันใช้อย่างนี้เหรอใช่ไหมคลิกขวาโอ้ มาดิ เฮ้ยสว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 ยที่ขุดโอ้ยไอ้มีซีมีมีทอนไหมอ่ะมีทอนไหมอ่ะมีทอนไหมอ่ะ
นี่ขุดดาบพร้อม อ่ะอย่าแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
ไอไอพี่มียี่สิบแปดอันได้อยู่นะเดี๋ยวเออเดี๋ยวลงลงไหมลงก่อนเลยไหมอยากลงแล้วนะ
อ่ะให้ยี่สิบอันยี่สิบอัน
โอ้ thank you ไปไปไปหูแป๊บเดียวนะมึงมีของขนาดนี้เลยอ่ะนี่เลยนะครับนะนี่ก็คือเหมืองที่ที่
ดูไง
part ที่แล้วกูโดนคิปปี้ระเบิดอ่ะนะสินนะ
ตรง
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงนี้เลย
เนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยเอาเอาเอาที่ขุดเอ้ยที่ขุดหินดีกว่าโอ้โหเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวเอ้ยมันมีไอ้เขียวนะสิ เอ้ยเอ้ยมันมีไอ้เขียวด้วยเอ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรวะเฮ้ยย่านะไอ้เขียวไอ้เขียวตายยังเอ้ยมันเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเอาเสียงข้างล่างเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะซอมบี้อะซินเฮ้ย เฮ้ยอย่านะ
ถ้ำมืดอ่ะ
นี่เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะจริง เยอะจริง นี่เอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเฮ้ยมันเยอะจังอะ เออเออซินอาบวกเลยครับอาคนถึกโอเคกูจัดของก่อน
ดูดูบุกเลย
ไปไปไป ไหนนะอาหารกินเฮ้ยซีซีลงข้างล่างไหมลงขึ้นข้างบนเลยอ่ะขึ้นข้างบนแล้วแต่อ่ะโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยสเกเลตัน
อะไรอะขวดอะไรโล้นอะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เกือบตาย
โอ้โห
กินก่อนเลย
ตะกี้ตกใจโล่ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวปักไฟกันนะปักไฟกันปักไฟก่อน
เฮ้ย ปักท็อตก่อน
ปักไฟก่อน
ปักท็อตก่อน เดี๋ยวซอมบี้เกิด
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยนี่เป็นงานนะเฮ้ยเป็นงานเป็นงาน โอเคขุดเหล็กกันขุดเหล็กกัน
เลยเดี๋ยวไปดูทางอื่น
ชึบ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  เหล็ก โอ้โหทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะจังวะซิน
เฮ้ยเฮ้ย มัน creeper
อะไรอะไรไหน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 
อ้าวแมน
เอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยอีมีเอ้ยพี่มีธนูอ่ะซิน เฮ้ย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  โอเคพี่มีธนูอ่ะซินพี่มีธนูอ่ะแต่เอ้ยธนูเต็มเลย
สวย
ไม่ไม่ขุดโคอ่ะไม่ขุดโคอ่ะ
เยอะแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
เยอะเลยเหรอ อ่ะโหมีหนึ่งเม็ด
เฮ้ยพี่เสียงน้ำอ๋อนี่ไง
ไหนอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีรูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเหล็กเฮ้ยเฮ้ยอุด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 น้ำที่พี่ไม่มีหินว่ะเอาอันนี้หินหินหิน อุดโอเคหุยเหล็กเหล็ก
เรียบร้อย
เหล็กเยอะเหล็กเยอะเหล็กเยอะ กูถ่านไปด้วยนะถ่านเอาวมเอาเวล
กู
ชึบ เออชึบแย่งกันแย่งกันนี่แหละ เออเวลของใครนั่นแหละก็รู้ซึ่งเวลนี่ก็สำคัญนะสินะมันมันใช้เอา
กว่าจะถึง
enchant แต่ว่ามันปรับใหม่ enchant มันใช้ lapis อะซึ่งไม่ได้ใช้เวลอะไรเยอะมากมายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนต้องสามสิบเวลเลยนะสินะแต่ก่อนอะ เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดอะหนึ่งจุดเจ็ดถึงหนึ่งจุดเก้ามั้งเนี่ยใช้ต้องสามสิบเวลอะอันนี้ไม่รู้ว่าถูกมานะกูเดา
ใช่
แต่ไม่ใช่สามสิบเวลจริงๆแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนอ๋อนี่เป็นมันเชื่อมต่อมืออื่นเหรอซิน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยซินมันเชื่อมต่อ
มาได้ไงอ่ะคนเนี้ย
เฮ้ยคนไหนอะ อะไรกูกูกูคิดว่าคนในเซิร์ฟเข้ามาคนไหนอะ เฮ้ย
คนนี้คนนี้ไงดำดำ ตาสีม่วง
อ๋อ
ดำดำตาสีม่วง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย Ender Pearl เอาไว้เอา ดี เอ็น ใช่ไหมลงดี
อืม
เอ็น ลง ดี เอ็น
ลง อี เอ็น ได้
ขุดกันขุดกัน ชึบชึบ ทำยังไงทรัพยากรเปิดที่สุดไอ้สร้าง iron golem มาไหมวางวางไว้ในเหมืองน่ะ <laughs> สร้าง iron golem ไว้ในเหมืองไหม
เอาไว้ป้องกันนี่
เฮ้ยซีซีข้างล่างมามาเราไปลงไปข้างล่างต่อไหมตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะ เดี๋ยวกินอาหารกันอาหารหมดอย่างไว
ไปข้างล่างกันแหละ ขอกินอาหารกัน
โอเคอ่ะ โอเคปึ๊บเอ้ย เฮ้ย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 ทำไมเอ้ยทำไมมันระเบิดไม่ค่อยใหญ่วะ
<chuckles>
อ๋อตันเลยเหรอ ตันเลยเหรอ
ตันละตันละ
ตันแค่นี้เอ้ยนี่เสียงแม่น้ำเอ้ยเราขุดต่อเลยไหมขุดลงไปต่อไหม
มันมีทางอื่นด้วยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไปดูทางอื่นกันก็ได้
เอ้ยเอ้ยซิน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 นี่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  <laughs> อุดไว้ดีกว่า <laughs> อุดไว้ดีกว่า
เกือบไป
เอ้ยเอ้ยตรงตรงนี้ทางอ๋อเนี่ยตรงนี้ทางแรกโอ้โหลงโอ้โหทางแรงเฮ้ยเจอโค
ไปเถอะ
ขุดแป๊บ ชึบตอนนี้ทุกอย่างจำเป็นหมดนะบ้านเราไม่มีอะไรเลยนะ
ทางไหนเนี่ยข้างล่างก่อนเลยนะ
หุยเหล็กเฮ้ยขุดขุดโคเจอเหล็กว่ะเฮ้ยเจอเหล็กก็ต้องเจอเจอทองโอ้โหแม่งเอ้ยเม็ดเดียว
โอ้พี่ลงไปนี่เสียวมาก นิดเดียว
เม็ดเดียวก็เอาเฮ้ยเม็ดเดียวมีค่านะเหล็กอะ เฮ้ยไอ้นี่ใครบอกเม็ดเดียวใครบอกเม็ดเดียวสองเม็ดสองเอ้ยสามอูเฮ้ยมาเป็นครอบครัวเลยว่ะ
ลงไปนี่ไม่รู้จะเจออะไรเลยนะ
เฮ้ยมาเป็นครอบครัวเลยว่ะซิน
พี่ดูข้างล่างดิ
ไหนอะไปนึงอะขอคุยกันขอคุยกัน โอ้เยอะโอ้เยอะจริงเยอะจริง โอ้โห เก้าเม็ด แม่ดีนะถ้าเป็นเพชรที่จะโอเคกว่านี้นะไหนอะเจออะไรเจออะไร
ตีซอมบี้อยู่
โอเคตีไปเดี๋ยวพี่ขุด <laughs> ตีไปไม่ต้องห่วงพี่คอยขุดของให้อยู่ เฮ้ยบื้อลงไปช่วยเอ้ยอือหือ เอ้ยเราจะขึ้นยังไงอะเอ้ยไม่สร้างทางขึ้นหรอไหมสร้างแบบที่ระลึกอะ เนี่ยอันนี้อันนี้กูสร้างหนีแมงมุมนะกูไม่สร้างที่ลึกนะอันอันอันนี้พี่สร้างหนีแมงมุมนะเนี่ยเอ้ยมึงไม่กลัวแมงมุมเลยเหรอ
มีแมงมุมเจ้าประธาน
ไม่กลัวแมงมุมเลยเหรอ โอ้ย Enderman ไม่อยากปลุก
เอาไว้ได้ยายมาป่ะจะได้สร้างที่ตกปลาได้
เออมีมีมีพี่ได้พี่ได้มาพี่ได้มาหนึ่งอัน สร้างทางขึ้นกัน เออไม่มีหินละพี่ไม่มีหินละ
เลยเอ้ย ไอ้นี่แกไอ้นี่แก
พี่ไม่มีหินโหมึงมีชุดเหล็กอ่ะมึงทนน่ะ
คนชุดม่วงคนชุดม่วงคนชุดม่วง
มึงทนน่ะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไม Ender Pearl มัน drop ง่ายจังอะซิน เอาเก็บแยงมุมไปดิ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงเสียงไตนะแม่ไม่โคตรน่ากลัวซิน
น่ากลัวเกิน
เอ้ยตรงนี้เอ้ยซินลาวาเฮ้ยเอ้ยซินเอ้ยลาวาแต่เจอทอง
ทำทางกัน ไป
เอ้ยทองมันทำไม่ได้อะมันเอาไปทำไม่ได้พี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่นี่นี่เห็นชื่อไหม
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
มันเอาไปทำไม่ได้ทองนอกจากคราฟของของทองโง่ๆเออชับชุดเกราะทองไหม
ไม่ดูดิ
เพื่อความเท่
ต่อ
<laughs> ว่าไงวะ
เฮ้ยพี่อย่าไปสร้างนี่กันก็ได้
ตั้งอะไรอ่ะ
กระทองนะไม่คงทนนะ
ชุดชุดเกราะทองเหรอเฮ้ยเอ้ยตรงนี้จะมีเพชรนะเฮ้ยลาวาเยอะเฮ้ยกูร้อนตาเป็นไฟ
เป็นไฟ
เออตาเป็นไฟต้องเจอเพชร เฮ้ยแต่แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าของตกไปก็น่ะนะ
พี่ขุดทางพอดีเลย
ถ้าของตกไปก็น่ะนะ
นั่นแล้วแต่ชะตากรรม
เฮ้ยร้อนร้อนโอ้เจอเหล็กโอ้เฮ้ยใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆโอ้เจอลาวา เออเฮ้ยร้อนเออ เกือบตกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหล็กเฮ้ยควายเอ้ย
โอ้
ถอดถอดชุดก้อนถอดชุดก้อนถอดชุดก้อนอย่ามันพังไว้ถอดชุดก้อนดิ
ไอพี่ลาปี
ถอดชุดก้อนดิ มันจะลดชุดเกราะไปเลย
อะ
ถอดชุดเกราะถอดชุดเกราะถ้าโดนลาวา
ทำไมอะ
เอ้ามันจะได้แบบไม่ลดชุดเกราะไงเพราะลาวามันไม่ใส่ชุดเกราะไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ อุ้ย ทำไมลาวามันแรงจัง
เออ แรงดิครึ่งหลอดปะ
ครึ่งหลอดอ่ะ
โหเฮ้ยซ้ายขวาเฮ้ยจะจางกลับได้ปะเนี่ยมาเนี่ย
ใช่ขุดขึ้นไปตรงเลยขุดขึ้นตรงเลยงั้นน่ะ
โอ้โหซีซีเหล็กเหล็กเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยมันใหญ่มากอ่ะ เฮ้ยซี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 ขวามือได้ยินเสียงซอมบี้ไหมตรงมาตรงพี่ดิ
แป๊บนึงนะ ขอขุดเหล็กก่อน
มันเยอะมากเลย
เจอเหล็ก
โอเคขุด มันอยู่แถวๆเนี้ยเยอะแยะเลย เนี่ย เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเห็นเห็นชื่อพี่ไหมเออเห็นเห็นโอเคโอเคตรงนี้เลยเนี่ยเสียงอะได้ยินใช่ไหมเนี่ยเสียงน่ะ
ได้ยิน
ตรงไหนวะ ไหนอะมันมันแถวนี้แหละ
เฮ้ยเราอาจจะเจอจุดสปาวมันก็ได้นะ
ข้างบนเหรอ เฮ้ยไอ้ซินมันจมได้จริงๆนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยซินเอ้ยเอ้ยมันมันเฮ้ยลงมาไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยซินพี่ตาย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 เกือบตาย เฮ้ยข้างบนเหรอเฮ้ยซินซินมันลงมาเรื่อยๆอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันลงมาหมดยังอะ
และ
เราเราลองขึ้นไปไหมมันมันเป็นถ้ำเหรอ ลองขุดขุดขึ้นดิขุดขึ้นดิ โอเคอะ เฮียมาจนหลงทางกลับบ้านเลยตอนนั้น โอเค
ใช่เป็นถ้ำ
โถถ้ำเยอะ ถ้ำเยอะถ้ำเยอะจริงถ้ำเยอะจริง
อืมเราสร้างบ้านได้ถูกที่มากเลยนะ
เออเออจริงจริงเออท่านผู้ชมคือรู้สึกแบบการเล่นไมค์ครับที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เขียว
เฮ้ยโอ้ โอ้ my god
พี่เขียวเฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยซินโอ้โหโอ้โหไอเด็กเวรเลยดีนะกูมีโล่เอ้ยจะให้ความทรงจำเป็น part แรกไม่ได้นะซิน
เลยตัง
part แรกอะ part แรกอะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ถ้ำอีกอะโอ้โหเยอะ
<chuckles> โอเค
part แรกไม่เอานะพี่มีความทรงจำจาก part แรกว่ะ
เออความจำพัวพัน
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะมากอะ มันเยอะเยอะมากเยอะมาก นี่มันเหมืองใหญ่เลยไหมน่ะ
ปุ๊บเดินหน้า เฮ้ย
อะไรเพชร
โอ้ my gosh
โอ้
อืมโอเคปลอดภัย
โอ้เจอทอง โอ้เหล็กเหล็กเยอะอุ้ยกลับไปกูว่ากูได้พี่ได้เกาะเหล็กเฮ้ยเกาะเหล็กไอ้ยเกาะเหล็กไอ้เหล็กไม่นอก <laughs> ติดว่าพี่ได้เกาะเหล็กเหล็กมา
อืมลิ้นพันเลย
<laughs> ลิ้นพันอ่ะนะนะเล็กเล็กเล็กเหล็กเหล็กเออช่างแม่งเออนี่เลยขุดเหล็ก
เฮ้ยนี่มัน อานอน Minecraft หรือเปล่าเนี่ย
อะไรอะไรอะไรและคืออะไร
นี่เราเจออานอน Minecraft จริงด้วย
คืออะไรว่าไอนอนไม่ชาร์จคือบุช่วยแปลอังกฤษแปลอังกฤษเป็นอังกฤษ
เออมันเหมือนเป็นรอยแยกอะรอยแยกอะ
รอรอยมันคืออะไรรอยแยก
รอยแยกของโลกอะ
รอยแยกของมิติอ่ะ
คือแบบมันเป็นเหวลึกๆอะ เป็นเหวลึกๆอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะเลวีนใช่ไหมเลวีนใช่ไหม
ตายเลยไง
เลวีนอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าเลวีนไหมใช่ไหมอันเก่าอ่ะ ใช่วะ
น่าจะ น่าจะใช่
เฮ้ยซินอยู่ไหนอ่ะอยู่กับพี่เลยดิอยู่กับพี่ดิอยู่ไหนน่ะ
จำชื่อไม่ได้ละเรียกอานอน
เฮ้ยพี่จำพี่ลืมทางว่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพี่อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อโอเคเอาไปนึงนะพี่ขอดูนี่ก่อน ตรงนี้ทางตันไหม
พี่อยู่ไหนอะ
โอ้ไม่ใหญ่จริงๆ <laughs> ได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ
Creeper
<laughs> เฮ้ยมันใหญ่ถอยก่อนถอยก่อนดีกว่าไปไปตรงไหนก่อนดีไปตรงไหนก่อนดี
Creeper เหรอ เจอ Creeper
คือเอ้ยเราว่าเราขึ้นไหมผมพี่ได้เหล็กหนึ่งชุดแล้วนะ
หนึ่งขอสุดทาง
ขุดทงขุดฐานมามาไม้คุมเลยไม้คุมก่อนฐานหมดอะไรเมื่อไหร่
ได้สามสิบหกแล้วเนี่ยเด็ก ไปให้คุ้มก่อน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คืออะไรข้างล่างยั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 งจะไปเลยเหรอ
อ่าอย่าลงนะอย่าลงนะเนี่ยพี่มาดูตรงนี้ดิอานอนไมชาร์ปอะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าพี่ตีจะเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่
โอ้โหเอ้ยอาจจะเจอเพชรมีมีเอ้ยเอ้ยเพชรปะ เอ้ยไม่ใช่เพชรตกใจ เอา
เอ๊ะ
พี่จะมาขุดเหล็ก
ตกหลุม
ไอ้คิดยังไงว่าซินเราโหลดเอ็กซเรย์มาคืออย่างคิดยังไงวะเอ็กซเรย์อ่ะ
<chuckles> เดินไป
ขึ้นขึ้นขึ้นเถอะขึ้นเถอะขึ้นเถอะพี่ว่าพี่ว่าไม่เอาไม่เอาขึ้นเถอะขึ้นเถอะ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
นะขอเดินดูก่อน
แหมบอกให้ขึ้นแม่ง <laughs> ก็คือเป็นอะไรบอกให้ขึ้นแต่คือเท้าเราเดินมาตรงนี้วะซินคือยังไงวะ
พี่พี่เจอเหมืองด้วยเหรอโอ้โหพี่เจอเหมืองด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอเมโลซินเอเมโลเอ้ย
ไหนอะ
ซินนี่นี่นี่เอเมโล
ได้เหรอ
ขุดได้ นี่ไง emerald ซินเม็ดแรกว่ะ
เย้แอม
เฮ้ยไอ้ลงมา emerald เลยว่ะ เฮ้ยผ่าน
เปิดมาก็เจอ
เฮ้ยคุณเล็กก่อนคุณเล็กก่อน เราไม่รู้
เฮ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่กงสปาวกงสปาว
เฮ้ยแป๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยตีตีตีเอาเอาไอ้ซีมันมันแรงเฮ้ยมันแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไม่ติดพิษติดพิษเฮ้ยเชี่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 ย
โอ้พี่ปักท็อตรีบรีบรีบไปปักท็อตก่อนพี่
เฮ้ยคือ คือ ปักปักปักชี้อะไรกูจะตายครับกูจะตายครับ ไปดึงไปดึงพี่กินหาก่อนปักได้ไหมอะได้ปะได้ปะ
ได้ได้
เฮ้ยเจอเหล็กโอ้แม่งตาแวววาวว่ะเจอของ
นี่ปักท็อตก่อน จะได้ไม่เกิด
เฮ้ยไปดึงเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงเฮ้ย
เฮ้ย
ตายเหรอ
creeper ตายเลย creeper
ไม่คือทางไหนแล้วเนี่ยเออพี่เก็บของไหมพี่เก็บของพี่คือแล้วแล้วถ้าพี่ตายอ่ะซิน
ของหายเริ่มใหม่หมดเลย
เฮ้ยของหายเริ่มใหม่อะนะ
เริ่มใหม่เลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ขุดโกสปาวเอ้ยไม่ขุดแล้วกันเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยขอละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม เฮ้ยเฮ้ยขอละ
ไปทางไหนเนี่ยไปทาง
เฮ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยเฮ้ยซิน เฮ้ย ไอ้กิปเฮ้ย creeper creeper โอ้เฮ้ยใส่กอใส่กอเกาะไข่กูใส่หมดเลยตอนเนี้ย
เจออะไรเจออะไร ไปกันเลยพี่เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวพี่ใส่เชี่ยเชี่ยโอ้เกือบตายเนี่ยซีนขอบคุณนะซีนที่สิงคามโลกให้พี่อ่ะ
โอ้ย โดนลาวาพี่
เปลี่ยนพี่ตายแล้ว เอ้ย
ยอดเลยแม่โล่ เฮ้ย เฮ้ย ไปพี่อะไร
จะตายกูกลับแล้ว
พี่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่พี่กลับแล้วเราเราไม่ไม่ไม่ต้องถาม เฮ้ยกูหิวเหล็กว่ะพี่หิวเหล็ก
มาจากทางไหน
เฮ้ยเอ็มอัจฉริยะเกินอัจฉริยะเกิน
พี่มา
เฮ้ยพี่ขึ้นไปหาพี่ขึ้นไปหาเฮ้ยทางชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮียซินโอ้สีของมันเยอะเฮ้ย เฮ้ย เอเมทัลอีกเม็ดหนึ่งซินตาแวววาว
โลกมากโลกมากระวังนะ
กลับกลับมาแล้วลงเออหมดแล้วหมดแล้วเออ
เฮ้ยซอมบี้ไม่เอ้ยเจอละเจอพี่ละเห็นชื่อพี่
ขึ้นขึ้น ไหนอะไหนอะ ไหนอะขึ้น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 
เห็นปะพี่เห็นชื่อปะ
ไม่ไม่รู้ขึ้นขึ้นเถอะกูขึ้นเลยตอนน่ะ พี่ใช้หินที่ขุดมานะอะกูขึ้นแล้วอะไม่รู้แหละกูขึ้นอย่างเดียวอะตอนเนี้ยอะอะซินซิน ไหนไหนซิน ขึ้นเอาไอ้ควายเอ้ย
ตายอ่ะ อยู่อยู่บ้านอะตอนนี้อยู่บ้านอยู่บ้าน พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาพี่ขุดพี่ขุดตรงเลยพี่ขุดขึ้นตรงเลยอะซิน
อยู่บ้าน เยี่ยมเลยเดี๋ยวไปคาบของเราแล้วกันนะ
โอเคโอเค ขุดขึ้นตรงไอ้ตอนนี้ตอนคือตอนเช้าช่วยบอกด้วย
ใช่ตอนนี้ตอนเช้าอยู่
โอเคไม่ใช่ขุดขึ้นไปแล้วกูเจอทรง creeper นะไม่เอานะ
สามเหรอบ้านเราอยู่ Y เหรอ
อุ้ยเจอเหล็กว่ะซิพี่ขอขุดเหล็กกลับบ้าน
เอาเหล็ก
เออระหว่างทางระหว่างทางระหว่างทางเอ้ยเอ้ย เอ็ก วาย แซด อะไร เอ็ก วาย แซด ก็บอกมาทั้งหมดเลยบอกมาทั้งหมดเลย
ตอนนี้ x y z x หกร้อยสามสิบ
หกร้อยสามสิบโอเค
y หกสิบสอง
Y หกสิบสองเลยเหรอ
z ใช่ y หกสิบสอง แล้วก็ z ติดลบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตายตายตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เชี่ยเชี่ยโอ้เอ้ยเกือบตายโอ้มันเป็นทรายเกือบตาย
อืม
ไอ้เชี่ย เอ้ยยังไงโอซีซีนโอพี่อยู่นี่โอซิน
ขึ้นมาแล้วใช่ปะ
พี่อยู่นี่
รอดชีวิตรอดชีวิตกลับมาได้ค่าโตแล้วพี่
โอ้ โอ้ข้าวโตแล้วโอ้กลับเข้าบ้านด่วนเลยซินโอ้
แหมได้ของมาปะ
โอ้เยอะแยะเลยว่ะซิน
พี่ได้โลมาปะ
เนี่ยเนี่ยโลเนี่ยโลเดี๋ยว
มีโลมาไหม พี่ใส่วันหีบเลยใส่วันหีบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผาก่อนเผาก่อนพี่เผาเลยก่อนซินซินตั้งตั้งเตาเผาดิ สร้างเตาเผาเอ้ยพี่มีพี่มีหินพี่มีหินพี่มีหินเดี๋ยวพี่ตั้งอ่ะ
เอาวะ
สร้างมาสร้างมาอีกสองอันอ่ะ อีกอันเดียวพอแล้วอีกอันหนึ่งคนละสองอันพอ เหล็กมันเยอะ โอเคโหแม่งเลยสร้างได้สุดเลดมาก <laughs> นี่นี่นี่กดวางชิปกดชิปโอเคเอ๊ะซีนมีฐานไหมโอ้โหแม่งเอ้ยฐานในตัวโคตรเยอะเลยว่ะ
อืมใช่ทานเยอะเกิน
โอเคเอ้ยซีนซีนอ่ะนี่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 เฮ้ยเอ้ยเราควรแยกของไหมแยกของไหมของแรของกากเอ้ยไม่ต้องแยกอ่ะใส่ใส่ไปกันนะ อ่ะอ่ะดาบอ่ะ
ไปหมดเลยเนี่ย
ที่ขุดเอ็มไม่รอนี่ของแรนะ
ขอดาบครับที่ขุดแป๊บหนึ่งจะเอาไป
ไง โหเหล็กโอเคเอ็มไม่รอโอเคพี่เก็บ
ตอนนี้ไม้เริ่มขาดแคลนแล้วหน่อยเดี๋ยวขอนี่หน่อย
เก็บอะไรอะไรเริ่มขาดแคลนนะ
มีขวานเดี๋ยวเอาไปสร้างขวานแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวนะตอนนี้มี emerald มีถ่านมีข้าว มีอะไรที่ต้องเผามีทองโอเคทองต้องเผาแล้วก็ถ้าจะผิดจะมีเหล็กโอเคเหล็กสิบแปดก้อนโห อ่ะเอาเกาะไปอ่ะ
โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ครับเกาะเหรอ
ยังอ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ตอนนี้ไปตัดนี่เฉยๆไม้
โอเคอ่ะกูใส่หล่อเท่แล้วกันนะ โอ้โหเกือบตายเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงพี่ขอกระดูกหน่อย
อะไร โอ้โหกูตกใจกูคิดว่ามึงเจออะไรโอ้โอเคนะครับก็สำหรับ
เจอหมา นี่โล่
Minecraft part ที่สองก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะก็ลงดันนะครับซึ่งก็มีคนตายนะครับนะ
ตายเยอะเลย
ตายแล้วคือเสียวตายมากเลยนะก็เกือบตายไปนะนะแต่ก็โชคดีพอดีว่าอันดับหนึ่งของ Minecraft นะเนี่ยคือกูไม่ได้โง่ไม่ได้โง่เอ้ยมัน <laughs> มึงรู้ดีนะว่ากูจะตีเนี่ยเอาเป็นว่านะสำหรับ
อืม
part ที่สองต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน part ที่สามละกันนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เด็ก
subscribe กันด้วยล่ะไปละบ๊ายบาย